น่าจับตายิ่ง ศุกร์ 27 ตุลาคมนี้ อุ๊งอิ๊ง หรือแพทองธารชินวัตร สายเลือดเข้มข้นของทักษิณชินวัตรจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดภายในพรรคเพื่อไทย พรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลในขณะนี้ ซึ่งการที่พรรคใหญ่ระดับประเทศมีหัวหน้าเป็นผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่เป็นโชคช่วยเพียงอย่างเดียวแน่นอน เมื่อขุดลึกลงไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยจะพบว่าสตรีที่ขึ้นเป็นประมุขค่ายการเมืองเปรียบเสมือนหงส์เหนือมังกรในระดับเป็นที่รู้จักของสังคมนั้นมีประมาณ 6 รายคนแรกเบอร์ใหญ่ในวงการการเมือง คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์อายุ 62 ปี ผู้ก่อตั้งและหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ที่มีลูกพรรคเป็นดาวดังโซเชียล อย่างผู้พันปุ่นสิทธาธิวารี หญิงหน่อยยังเป็นประธานมูลนิธิไทยพึ่งไทย อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีทั้งในรัฐบาลทักษิณชินวัตรและชวนหลีกภัย และยังเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ 26 ซึ่งอดีตเธอเคยเป็นคนวงในทักษิณและมีบารมีในพรรคเพื่อไทยระดับเบอร์ต้นๆเลยทีเดียวคนที่2 อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอายุ 37 ปี เป็นทั้งนักธุรกิจระดับหมื่นล้าน และนักการเมืองชื่อดัง มีตำแหน่งมากมายทั้งรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม และเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไทยจากพรรคเพื่อไทย และตำแหน่งล่าสุดคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย 100% คนที่ 3 เจ๊เป้า อนงค์วรรณเทพสุทิน อายุ 65 ปี อดีตหัวหน้าพรรคมัชฌิมาธิปไตย ภรรยาสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐา โดยเจ๊เป้าเป็นสสครั้งแรกในเขต 1 จังหวัดสุโขทัย สังกัดพรรคไทยรักไทย ต่อมาสังกัดพรรคประชาราช และแยกตัวออกมาจัดตั้งพรรคการเมืองและเป็นหัวหน้าพรรคมัชฌิมาธิปไตย และในปีพ.ศ. 2551 เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์คนที่ 4 แม่เลี้ยงฮายปวิสรัตติยภัยรัตน์อายุ 32 ปี หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ เธอเป็นลูกสาวยงยุติยภัยรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตร โดยสาวฮายจบมัธยมเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาต่อที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนในปี 2562 เป็นประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2019 คนที่ 5 ลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์อดีตหัวหน้าพรรคเสมอภาคอายุ 67 ปี นักการเมืองสตรีมากความสามารถ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาติดต่อกัน 3 สมัย อดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมในรัฐบาลของทักษิณ อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เป็นสตรีคนแรกของประเทศไทยในคณะรัฐบาลของนายอานันท์ปันยารชุนอดีตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์และอดีตผู้ประกาศข่าวช่อง 11 คนที่ 6 ดร.นลินีทวีสินอายุ 63 ปี คนนามสกุลเดียวกันกับนายกเศรษฐาแต่มิได้เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด โดยเธอเคยลงสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเพื่อไทยในปี 2554 ต่อมาได้ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยและย้ายมาสังกัดพรรคเพื่อธรรมได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคต่อมาได้ลาออกและรับตำแหน่งผู้แทนการค้าไทยในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปัจจุบันได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนการค้าไทยอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาและนี่คือ 6 สตรีที่เคยขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองมาแล้วแต่บางคนอาจจะไม่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากนักซึ่งคงมีเพียงอุ๊งอิ๊งและคุณหญิงหน่อยเท่านั้นที่เป็นที่รู้จักและนิยมในวงกว้างของสังคมซึ่งต้องติดตามบทบาทของสตรีกับการเมืองไทยจะพัฒนาไปได้อีกไกลแค่ไหน